ไว้ละบ่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพบพ้อกับเวิงหางนา Channel อีกเช่นเคยเนาะจ้าเนาะ
อันนี้คือ คำตาสวด
ในช่วงตอนแลงค่ะ กินข้าวแลง มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ากินข้าวแลงกับเวิงค่ะ กินข้าวกับลาบเตี้ยปลาตองค่ะเอ้ยลาบเหนียว <laughs> ลาบเหนียวปลาตองค่ะ มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบ
อ๋อคือมีปลากระเดาหนาเนี่ย
ดิบค่ะ
อันนี้ผักพาย
ผักข้างเคียงก็สิเป็นผักพายค่ะ
อันนี้ผักพาย อันนี้ผักสะเดา
ผักสะเดา
สะเดาหวานเด้อนี่สะเดามัน
<laughs> แล้วก็มะเขือค่ะ
มันขมบ่
มันขม
สะเดามันขม
หน่อไม้ลายต้ม
อันนี้หน่อไม้ลาย
อ่า
อันนี้บักเกลือบักเกลือเนี่ยบักเกลือ
เนี่ย ต้องคุยแบบนี้มันจะ
กับแกมเด้อ
อ่า
แซ่บ
เนี่ยบักแข้งขมหั่นเนี่ย
ต้อง
โอ้ยมะเขือนี่
คุยแซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
เออมันนี่มะเขือ
มาเด้อจ้ะเด้อ
แซ่บ
ต้องคุยแล้วดูนิ้วน้ำเด้มันถึงแซ่บเนาะ
เกลือ
อืม
แซ่บ
แข้งขมแข้งขม
มาแข้งคม
แข้งขมบ่เอาค่ะมันขม
บึงบ่มักดี
<laughs> สะเดาค่ะ
คือบ่เอิ้นพ่อมากินแม่บอกก่อน
ตักไปให้แล้วมึง
ตักมาให้แล้วบ่
มันรัก
เออตักมาให้แล้ว
ยับมาหน่อยแม่
กันคักนะ
อะไร
ก็ผิดต้น
อืม
กิน
ได้ผักอันนั้นเนาะยายเนาะ
ตุยคำยังไง
ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกเนี่ย
เออปังหนองเนาะ
แม่นครับ
ดีคักว่ะ
ให้พี่ไปปลูกกันน้อง
หรือบอกกับผักกระโดนนะคะพี่น้องจ้า
อยากได้ไอ้นี่นะ
ผักกระโดนผักกระเม็กค่ะ
สวนน้ำเนาะ
บ่แก่อุ้ยมันบ่แก่
สวนน้ำ
กูอยากว่ามันกู
ภาคอะไรวะ
แซ่บ
ไอ้
อย่าเบ้าแม่อย่าเบ้าเบ้าคุณมาบ่ถึง
นี่อย่างวะ ภาคขูดน่ะนะ เอามาปลูกเนาะ
ไปซิมมึงดู
มากินกับคนดิ
โอ้ซิมต้องมีดอกสิแซ่บ
อันนี้อัตตก
แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง
ผมอ่ะ
ของหน้าเฮาอันนี้
คมยังไงยังไม่ได้กินดู ซิมมึงก่อน
เอาของหน้าเฮาอันนี้ของไทยโคราชส่งมา
โอ้ผมขนาด
ดอกห้วยเบิด
พอดีตัวนี้ ว่าพอดีมัน
มันผม
ตอนนี้เราไปวัด
ผมมัน พอดีเลย
นี่แต่ที่คือว่าผมมาให้
อันนี้ของโคราชด้วยนี่
ผม
อันนี้โคราชอันนี้ของบ้านเฮานี่อันนี้ของพอดี
มัน อบในรังแล้วมันแบบ
แม่นบ่
เออ
ร่นรถ
ลองชิมมันก่อน
มันของหน้าเฮาอ่ะนะคะเป็นดอก
มันมีกระเดากระจืดกระเดาขมเลย
เนาะ
เป็นบางต้น
ลองชิมมึงเนาะ
พระเจ้าเอิ้นสะเดาหวาน
ผม
บางต้นนี่กินเอาได้สดๆมันจะออกมันๆเลย
สะเดาทวาย
แต่เจอต้นขมเอาไว้บ่ไหวเลย
อืม
แต่ว่ามันก็
สะเดาทวาย
ทำกันบ่
บ่สู้ อันนี้ขมหน่อยเด้
อยากได้มาปลูกอยู่เลย
อันนี้ขมกวน
อันนี้ขมก่อนนี่
ตอนนั้นบอกให้ส่งสะเดาจืดมา
หลาย
ที่เฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็สมุทรปราการบ่เฮายายหึ ที่มีต้นสะเดาทวายนะ
มันต้องเป็นสะเดาหวานสะเดาทวายสะเดาหวาน มันสิมา
สะดอน
พวกปลาจิ๋มเอามาค่ะมันจะขมแน่นอนนึงพอได้กิน มันขมบ่แห้ง ก็เราเอามาจากห้องใด
อืม อืม
กิ้วๆเนาะ
อืม
คนไปพูด
อันนี้เป็นผักพายค่ะ
เนี่ยชั่วคนก็จะพาเขา
คมบ่
ผม
พอดีเสีย มันแล้ว
มันขมบ่แห้งเนาะตัวนี้ขมก่อนเนาะ
ผักพายนี่ได้กินปีละเทื่อค่ะ
แต่ใต้ขมก่อนจะเป็นดอกมันขมบ่แห้ง
อันนี้ก็ได้กินปีละเทื่อคือกัน
บอกขม บอกขมกินก็ตำส้มสู่ไอ้อะไรวะ กันจองมาได้กันจองขมกว่าไอ้แนวนี้อีกเลยเขาว่า
กันจองว่าต้องไปลวกคันมักกินมัน
อืม
ลวกมันแยะ
อันนี้บอกขมเหมือนกันจอง
บ่กินข้าวบ่ บ่กินข้าวบ่
มันคือเขาจังซี่
อิ่มแต่บักหุ่งบ่ เพิ่นแต่บักหุ่งเพิ่นก็พูด
โอ้แซ่บเด้อีหล่าตำแซ่บเด้
ส้ม
อืมแซ่บแต่แซ่บอยู่เด้
น้องเอา
แต่ว่าเรามักนัวเลิก
มันหักตำมันหันไปเป็นสมโพธิ
ส้ม บ่ได้นัวมันส้ม
ไปไหมไปเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้ ออกไป
ขนาดนั้น ขนาดตีก็อีหล่ายังบอก ยังบ่สมอยู่
เดี๋ยวลองชิมกัน
มันบ่อันนั้นหรอก คือมันบ่อุบ่มีอีกคือ
หืม
บ่ฮ้อง
กูกินอีนัวกูกินเศร้ากิน
ดีบ่ฮ้อง
นัวบ่ฮ้อง
อืมนัวดีเนาะ นัวดี
อืม
เนี่ยมันต้องจังซี่มันยังแซ่บ
อืม
อืม
เนาะ
ดูดนิ้ว
มาออกกล้องไงนะ
บ่อยแล้วปล่อยนั่งลบ
ลบมุม
บ่บ่
มาเปลี่ยนกันนะเอ๊ะ
อืม
อืมบ่อยแล้ว
ไปนั่งลบมุม
มันนัวนัวมัน ถ้าซุกมันอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม
ถ้าดิบมันแบบนัวๆจะเด็ด มันนัวๆน้ำมัน
เอาโกะเดียวกัน
หามเยอะ
แต่มันคนละรสชาติเหรอ
อืม
แม่น
ดิบแซ่บกว่าสุกแล้ว
ต้นกุ้งเนาะ ต้นกุ้งใส่แบบตะมะกอก
แพง
แม่น
เนาะ
หมกกว่างเขานี้
คัก
เขาอยากได้กุ้งเพิ่น แน่นอนเถอะมาขาย
บอก
ฉันนวดเต้บอกกินบ่
บางที
ตำกุ้งใส่มะกอก
คอนเทนต์ตำกุ้งใส่บักกอกนะ
อืม หายากเด้อ
กุ้งฝอยเฮาน่ะ
เออ
เออข้างอยู่
มะเขือค่ะ
กุ้งฝอยเฮา
ถ้ากุ้งฝอยเฮาอะข้างอยู่
อืมเราต้องไปใช้ตุ่มกุ้ง ตุ่มกุ้งเฮาจักอยู่ไส
ก็ยังมากูหัวอยู่นี่
ซื้อ
น้องอันนี้
ซื้อเฮ็ดเอง
วางเพลนไว้ที่เฮ็ดคอนเทนต์ตำกุ้งบ่
อืม
ตุ้มกุ้งยังบ่มี
ตั้งแต่กู
ใส่หนองใหญ่น่ะยิ่มีเลยใส่หนองใหญ่เฮานะ
ว่าสิไปสร้างหลังศาลาอยากสร้างหลังศาลาเป็นลงทุนเป็นล้านกูยังบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ซั่น
งวดนี้เดี๋ยวผมก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
ให้ลูกถึกเนี่ย
เนาะ
นำโดยคุณแม่ลำไยพุ่นแหล้ว ถ้าลูกถูกลอตเตอรี่
นะยาย ข่อยเงินผ่าพวกหนาไอ้พอ เพราะว่าไม่เอาค่อยเอาเข้ากระเป๋าอัน แครี่ออนนะที่ว่าขึ้นเครื่องนั่นน่ะ ไปพุ่นบ่เห็น
น้องไอ้กี้บ่แม่นบ่
หึ
น้องไอ้กี้นำบ่แม่นบ่
บ่ได้คนละผืนไหน
นี่ก็ยกมากเหรอ
บ่
เพราะผืน
บอกนอนได้จะโบหลาย อันได้สองโบมันแม่นบ่ไอ้
อืม
เว้าหลายประเดี๋ยวกูว่ากายกว่านั่นเดี๋ยวนี้
นี่จะว่าหลาย
มาจีห้องลูกมาจีห้องไม่เกิดอาชีพอยู่
เมื่อกี้อยู่บอกมัน
พริกน้ำเขาจะใส่หุ
มันได้หลังแม่
กูสีแค้นๆเลย
หลังแม่
โอ้แปลว่าตาได้ที่ทำไมเนี่ยนาเอ
อืมคือหยัง
ว่าสอนบักกี้โบเลย
เขาบอกว่า
อืมทอมบกี้โบ
เขาได้จองแบบ
ก็ไปเบิ้งคนเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาอีหลี
ขวดน้อยนั่นค่ะเต็มนั่นหันคือขวดน้อยหนึ่ง
แน่นอน
เดี๋ยวบอกได้เอาตัวนี้ไปนำ
แต่บ่
อืม
ขวดนั่นก็อันที่เอาออกไปก็ยังบ่เหมือดอยู่
เริ่มจุกแล้ว
เหลือกายครึ่ง
มื้อนี้ดีใจ อ้ายข่อยอาบน้ำ ผู้คนเฮี้ยงข้างข่อยธรรมดา คันบ่อาบน้ำก็ตีนจันออกเลย
บอกมันเมื่อคืนนี่ เจอ แต่ภูมิใจนะมึงได้นอนใกล้อ้ายมึงตั้งแต่มามือ
เนี่ย ยกให้ทีเลย
ใกล้ตัวเนาะ
แรก ยังบ่ได้อาบน้ำมึงทนเอาเด้อเพิ่นว่า
มึงเคยไปจังซี่ กูไปฟังหุ่นเนาะ ตอนนั้นอยู่ฟังพี่แล้วกลายมากูไปนอนอยู่ฟังรถเนาะ
ยกให้สียกให้สี
ก็ได้อีบาปกูอยู่
มันต้องได้ทนมันวะ
มันเหี่ยว
มันต้องได้ทนเอาตัวตั้งแต่มือแรกมือมาเนาะ
ตีนยันดอกเลย
อีมึง
ข้าง
บางคืนเต็มที่เต็มที่
นวลแต่มันเว้าอีหยังอยากไล่ก็อยากไล่บักหำว่า เมามาบ่นอนซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้จะมันจูงอีหยังเขาว่า
มานอนเนาะ พอได้แต่เออเออเอออยู่หันไป
เออ
จนรับไปซื่อๆมันว่า
แล้วคนอย่างนอนเนาะ เออเออจนรับเนาะไป
จนรับคุณนี่
อืม
ช่วงเที่ยงคืนก็ที่สองประจำได้ยินทุกคืน ช่วง เที่ยงคืนก็ที่สอง
หามเอ้ย
ได้ยินประจำ
ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเธอต้องทำใจแล้ว
อืม
ได้ยินเสียงเพิ่น
อย่าว่าแต่ต้นมื้อนี้เป็นต้นไป ข่อยเบิ่งมาแต่มื้อแรกแล้ว ทำใจมาแต่มื้อแรกแล้ว
หรือบ่เธอก็ย้ายมานอนน
เพิ่นนอนกัดฟันอยู่บ่กลางคืน
ำบักอ้าย
บ่บ่
แม่นบ่มีกลางคืนน่ะเพิ่น
ข่อยหรือว่าข่อยนอนหลับข่อย
นอนกัดฟัน กัดฟันทุกคืน
บ่จักนะ
นอนกัดฟันทุกคืนนะ
บ่ได้สนใจเด้
ถ้าเอาออกได้นี่คือ
กลางคืนฮะ
ก็จะขม
ตอนเป็นตอน
ๆน้ำพริกกะปิเนาะ
ตอนข่อยนอนอยู่นะ
อืม
มาถัก
เพิ่นนอนกัดฟันทุกคืน
น้ำไม่เบิดก่อนน้ำพริกกะปิว่ะ
อีเขียวชวนไปหาเอนั่นวะไปหาก้านแมงกีโปมว่ะ
บอกใครจำ โอ้บ้านเฮาบ่ค่อยหลายเลย
เออคน
นี่น้าห่วยบักหลาย
แต่ก็ชวนพวกเขาก็ดุนะเขาก็จะหาก็คือเขา
ร่องมาคืนนี่ ห้องเต็ม
มันบ่เป็นตาไปก้านดอกคุมื้อนี้
ก็ไปกินอย่างเนาะ
มันหยุดยางหลาย
ไอเดียแล้วก็นอนอยู่หน้าฮะ
บ่หลาย
อืม
ตอนที่เราไปคุ้นน่ะเอารูนึงอ่ะสองโตก็มีเนาะ
เห็นใครตัวนอนอย่างไรเนาะ บางคน
คนหลาย
ไม่ได้กินเนาะปีกายก็ไม่ได้
พี่พระคือย่าน
ที่เจ้ามองไปหับข่อยมา
กิน
ผมได้40-50ตัวเนี่ยอยู่หลังสวนที่เจ้ายางไปเบิ่งกัน มันกบเนี่ย
อืม อ่าฮึ
มีแต่ข่อยมันมีแต่ข่อยนั่นแหละ ข่อยขี้โป้มน่ะ
แต่หัวซ้อนเนาะ
อือฮึ
ห้องเต็มเลย
แต่สุอ่อนเนาะ
เอ้ามันโทรมาเมื่อนั้นเฮ็ดหยังกินแรงครับบอกว่าอุ่นกี่โป่งว่าสัตว์เอ้ามันทันได้ลงหูหรอวะได้กินแล้วได้มันวะ
แล้วมันไข่แล้วก็
ทางเฮาก็จะสิไปหาแซ่ทางเฮา
อิ่มแล้วเด้อ
มันบ่ได้ขายเลยแต่ว่ามันใหญ่ บัดนี้น้ำกันแท่หน้าเขาของเขาเจ้า โอ้ยหูห่างกันแค่คืบ
อืม
กูได้เก็บลมไว้
อยากแกะแล้วก็
ก้านเนาะ
แต่สุอ่อน
มันห้องค่ะเฮาก็เลยเสียมซับหลัดนะฮะ
โอ้ย ใครตัวมึง ย่างไปเห็นไฟเฮามันลิบลงไปพุ่น
แล้วมันหูจะควม
โอ้ยมัน
เอาละจ้าพี่น้องจ้าวึ่งก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ เอาไว้พ้อกับวึ่งในคลิปหน้าค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นสไตล์นี่ละค่ะ
สูลีกัน
โซเล่ โซเล่
กิน กับข้าว กับครอบครัวค่ะ ก็คุยกันสารทุกข์สุขดิบแนวนี้ละค่ะ สวัสดีจ้า
อะไรเถอะ
สวัสดีจ้า